วัสดีพี่น้องพ้องปายคือเก่าครับผม บรรยากาศตามท้องท้องนาหลังเกี่ยวไม้นะครับผม เกี่ยวไม้ ได้ อ่างอาบน้ำส่วนตัวอีกแล้วครับพี่น้อง กลางทงไฮ่ทงนาครับผม รถเขาถึงได้ มาง่ายไปง่าย บรรยากาศ หนองสระ กลางนาครับผม หนองสระกลางนาโอ้ฮ้อนแดดคัก ฮ้อนแดดฮ้อนแดด มึงกี่ฟ้าแล่นพี่น้อง มื้อเช้านี่ฝนริน สวยมาแดดฮ้อนคัก ตาม เกษตรกร หนุ่มน้อย <laughs> มีทองดำสี่โต มีทองดำสี่โต ทองดำออกดอก ถ้าเป็นทองแท้ก็ออกดอกคือกัน แต่ว่าโดนๆ แต่นี่ออกปีต่อปีครับผม ออกปีต่อปี นี่ก็เป็นควายบ้านๆเฮาเอามาพัฒนาสร้างให้มันเป็นเลือดร้อย เลือดร้อยนะครับ มื้อนี้พี่น้องไปไสหมดน้อ มื้อนี้แดดร้อนโพดบ่น้อเฮ้อ ยังศูนย์ศูนย์คนดูอยู่เลย <laughs> จั่งซี้ล่ะคนติดตามบ่ค่อยหลายนะครับ ถ้าพี่น้องท่านใด ถ้าแวะเข้ามาเบิ่ง ถ้าถูกอกถูกใจก็เป็นกำลังใจให้แหน่ครับผม กดซับ ซับตะไคร้ให้แหน่ครับ เป็นกอเป็นกอ จักกอจั่งว่ากัน <laughs> จักกอจั่งว่ากัน ม่านสี่ ม่านสองตัว มีอยู่สี่ตัว ม่านสอง ว่าแต่ความเก่าพี่น้องก็จะเบื่อเนาะ ตามท้องเรื่องนี่แหละครับ จักหน่อยก็เกี่ยวข้าวแล้วครับทุ่งนี้ ได้แหล่งการเลี้ยง เพิ่มเติม ขึ้นมา ว่านนี้ย่าไปออกเขา เขาเจ้านะครับ <laughs> เป็นคลองบูดรูดไป โอ้ยแดดร้อนแดดร้อน ถ่ายทอดสด บ่ถูกเวลาบ่น้อพี่น้องบ่ค่อยเข้ามาเบิ่งเลยบ่เข้ามาเบิ่งเลย มาเบิ่งควายน่ารักเด้อครับเด้อ ควายน่ารัก คันออกมาสิตั้งชื่อหยังดีน้อ ใส่เก้าเจริญกับ ช้างอุดรไปช้างอุดรไปก็บ่ติดดอกครับก็เอาลูกของลูกเก้าเจริญนะครับ เอามาใส่แม่สาวน้อยเฮา สิเป็นแนวใดสิเตี้ยหรือสิจ่อย <laughs> สิได้แม่หรือสิได้พ่อผมว่าต้องได้พ่อละ เปิดจับจองกันได้ครับผม เปิดราคาบ่แพง เอาไปเลี้ยงเอาไปเกีย เอ้ยแดดร้อน ลงไปเล่นน้ำอยู่ แต่ว่าอั่น บ่มีผู้ใดถือกล้องให้เบิ่งนะครับ กูปีลงไปเล่นน้ำ น้องนี่น้ำเย็น เย็นดี แปลนนะครับบ่มีเหอะบ่มีหยัง โอ้ เย็นมาเรื่องโลก พระเอกตัวนี้ พระเอกสองพระเอกนางเอกสองนางเอก อ้าว บ่มี หยังหลายครับขอตัวลาไปก่อนครับผม พาเด็กน้อยเข้าห่มนอนเว้นมาที่นี่ นะครับสวัสดีครับ